สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนค่ะพี่น้องเจ้าขาเช้าเช้าสายสายๆก็ยังเป็นเวลากาแฟตื่นสายค่ะพี่น้องก็นั่งบอกไปแวะกับพี่น้องคือเก่า หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยขออนุญาตอธิบายความในใจนิดนึงนะคะ ในคลิปนี้เป็นเพราะว่ามาดามหน่อยก็ได้ติดตามก็เป็น เอฟ ซี ของทุกท่านทุกท่านนั่นแหละค่ะแต่คราวนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไรอย่างไร อย่างที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อเลยนะคะ หม่อมแม่ก็เจอนั่นแหละค่ะปลอมช่องยูทูบเบอร์แตกคอแล้วก็ทะเลาะแบบไม่เป็นเหตุเป็นผลอย่างไรอะไรอย่างไรนั่นแหละค่ะมาดามหน่อยขออนุญาตหยิบยกมาถือว่าเกาะกระแสเหตุการณ์นี้แล้วกันเพราะเห็นกัน การแตกคออย่างนี้แล้วกันค่ะพี่น้องคะในบางสิ่งบางอย่างเราก็ คิดได้ก็อยากจะเอามาเล่าอย่างนั้นแล้วกันนะคะ คืออย่างนี้ค่ะพี่น้องมันมีการปลอมเป็นช่องนั้นช่องนี้ ปลอมจริงปลอมปลอม มันก็ไม่มีใครที่จะไปพิสูจน์ได้ว่าคนปลอมคือใคร เป็นตัวจริงหรือเป็นตัวปลอมหรือสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพื่ออะไร อันนั้นไม่มีใครฟันธงหรอกค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นการเสียเวลาเปล่า เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าทางช่องฮักนะสวีเดนเองก็เป็นช่องที่โดนปลอมเหมือนกัน ซึ่งเราเองอยู่ตรงนี้ตอนนั้นที่เจอปัญหาเนี่ยมีการปลอมแล้วก็เอาชื่อเราเอารูปภาพทุกอย่างก็ปีเป๊ะนี่แหละค่ะพี่น้องขาแล้วก็ไปปั่นไปป่วนในเหตุการณ์ที่ช่องใหญ่ช่องดังอย่างเช่น เอาไปปั่นป่วนช่องหมอปลาแฟมิลี่ก่อนหน้านั้นนะคะ ที่กำลังโด่งดังอยู่ช่วงนั้น ก็ปั่นป่วนก็ต้องการที่คิดว่าคงจะต้องการที่ทำให้แตกแยกทำให้เกิดปัญหาสกัดดาวรุ่งก็ว่าได้นะคะพี่น้องขาก็มีการปลอมอันนี้ก็คือเรายืนยันจากตัวเราเองว่าเราเจอแบบนี้แล้วก็เป็นการที่ปลอมจริงนะคะไม่ว่าจะปลอมเป็นตัวเรา ไม่ว่าจะปลอมเป็นชื่อคนอื่นมาด่าเรา หรือจะปลอมเป็นใครอะไรอย่างไร มาดามหน่อยก็มีการจัดไปแล้ว ช่วง ปีก่อนปีก่อนอย่างนั้นแล้วกันที่ที่เจอนะคะพี่น้องคะช่วงนั้นกำลังโด่งดังพอดีที่อยู่ในเหตุการณ์สี่กอที่กำลังโด่งดังมีคน ดูมียอดวิวดูเป็นเป็นแสนอย่างที่ว่าล่ะแล้วก็มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาคือปลอมที่เรายืนยันว่าเราโดนปลอมเนี่ยก็เพราะว่าเราไม่มี นิสัยทุเรศระยำตำบอลแบบนั้นนะคะพี่น้องคะแต่ก็มีคนบอกมี เอฟ ซี หูตาไวบอกว่าเอ๊ะพี่หน่อยทำไมไปพูดอย่างนั้นทำไมไปด่าเขาอย่างนั้นนั่นแหละค่ะที่มาที่ไปเราถึงบางอ้อทันทีเพราะว่าในบางครั้ง เอฟ ซี ก็อยู่ทั่วโลกการที่อยู่ช่องใครอะไรที่คนรู้จักเราแล้วก็จะมีการเห็นอ่าอย่างเช่นช่องฮักนะสวีเดนไปด่าชาวบ้านแล้วก็ทุกคนก็แคปมาให้ดูนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็ถึงบางอ้อทันทีนั่นก็ยังยืนยันว่าเป็นการแล้วก็มาดามหน่อยก็ตอนนั้นที่เจอปัญหาก็คือมีการปลอม เราแล้วก็ไปด่าหมอปลานั่นแหละแล้วคราวนี้มาดามหน่อยก็เลยมีการโทร direct ไปเลยบอกว่าไม่ใช่เรานะคะ ก็คือจัดไปเลยคุณอยากทำอะไรก็ทำแต่มันไม่ใช่เรา นั่นคือสิ่งที่เราเห็นอันนี้คือของจริงออกมายืนยันจริงว่าการปลอมเป็นตัวเรามีจริงค่ะพี่น้องคะมีจริงแล้วก็ช่วงนี้เอางี้แล้วกันไม่ว่าจะเป็นก่อนหลายอาทิตย์ก่อนก็เป็นน้องแต้วที่ออกมาแต้วอเมริกาเนาะมาดามเราก็เป็น เอฟ ซี อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็จะเป็นน้องแต้วจะเป็นน้องตาแฟมิลี่แล้วเมื่อวานมาดามหน่อยไปนั่งดูน้องสอดนะนะคะพี่น้องค่ะว่าเหตุการณ์ที่ไม่ไม่ว่าจะเป็นโหระพาเองอะไรทำนองนั้นน่ะนะคะฉะนั้นก็คือกับการที่คนใครที่ทำคอนเทนต์เราเห็นด้วยเห็นต่างก็มีบ้างที่เห็นด้วยมีบ้างที่เห็นต่าง อันนั้นก็ไม่ว่ากันตามสไตล์สไตล์ใครสไตล์มันนะนะพี่น้องนะอันนั้นเราก็ไม่ว่ากันนะนะคะทางใครทางมันหรือว่าสไตล์ใครสไตล์มันก็เอาออกมาสื่อสาธารณะก็ทำไปก็ไม่ว่าอะไร แต่ช่วงนี้มันก็จะโด่งดังนิดนึง เหมือนกับว่าจะมีการปลอมเป็นน้องตาซึ่งตามความเป็นจริงตาแฟมิลี่หรือตาภาพมวลนี่แหละค่ะมันก็จะมีเยอะแยะมากมายที่มีการตีแผ่ออกมาว่าโอเคไปด่านู่นด่านี่ไปยกอันนู้นอันนี้อะไรอย่างไรมาดามหน่อยไม่ได้ออกมาฟันธงหรือไม่ก็ก่อนหน้านั้นก็น้องแต้วมีการออกมาบอกว่ามีการอ่าอ่าบอกให้รับผิดชอบว่าใครที่เป็นคนปลอมช่องอย่าเป็นตัวจริงตัวปลอมก็ออกมารับผิดชอบซะอะไรยังไงประมาณนั้นนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็เมื่อวานมาดามหน่อยไปนั่งฟังการไลฟ์สดของน้องสอดสอดรู้สอดเห็นนั่นแหละค่ะพี่น้องแล้วคราวนี้ก็คือมันก็จะมีการเหมือนกับว่าเอ๊ะการปลอมเนี่ยทำให้แตกหักมากขึ้นการปลอมนี่ทำให้เกิดปัญหามากขึ้นนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วมาดามหน่อยต้องทำอย่างไรมาดามหน่อยคิดอย่างไรเอาเป็นว่ามาดามหน่อยแชร์ไอเดียอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าเราก็ถ้าพูดถึงว่าไม่ว่าจะเป็นช่องใดอะไรอย่างไรก็ตามเพราะว่าลุงพลป้าแตนก็มีการปลอมชื่อนี้แล้วก็มาเขียนด่ามาดามหน่อยไม่ว่าจะเป็นอีเมียฝรั่งเมียฝรั่งอีเมียช่องเมียเช่าอีกอพวกเด็กอีกอฝรั่งเด็กอะไรยังไงเยอะแยะมากมายอีกอรงกรีบเยอะแยะมากมายเลยนะคะพี่น้องค่ะที่ปลอมมาแล้วก็มาดามหน่อยเองก็มีการจัดขึ้นเวทีไปแล้วล่ะว่ากับการที่ปลอมช่องมาหรือเป็นตัวจริงเราไม่รู้เพราะช่วงนั้นกำลังดังไงคะพี่น้องค่ะฉะนั้นก็คือโอเคเราจะเล่าไว้ในฐานเข้าใจว่าการปลอมเป็นตัวเราเองจะจริงหรือไม่จริงอะไรอย่างไรยังยืนยันว่าไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าช่องช่องนั้นเป็นการตัวจริงของเขาไปพูดหรือเป็นการที่มีคนอื่นปลอมก็ช่างแต่ถ้าเป็นมาดามหน่อยเนี่ยเห็นว่าเป็นการปลอมค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะมาดามหน่อยเห็นของจริงนี่ก็คือเราเองไม่ได้ไปอะไรใครถ้าเข้าไปทักทายคนอื่นก็คือเข้าไปดูทุกช่องนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่นานๆจะมีการทักทายก็จะโดนสงสัยบ้างว่าการนู่นการนี่มันเข้ามาเพื่อหาข้อมูลเข้ามาเพื่อที่จะมาด่าครูเข้ามาเพื่อที่จะนู่นจะนี่มันใช่ตัวจริงหรือเปล่าอะไรมันมีเยอะแยะมากมายแล้วก็อย่างเช่นมาดามหน่อยโดนเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะไปยุแยงตะแคงรั่วว่าอ้าอีนี่ปักมาไปด่าช่องมึงจนได้อะไรยังไงเหมือนกับว่าเราดีๆกันอยู่แล้วทำให้แตกหักมันก็เป็นไปได้มันก็เข้าตากรรมการของพวกมันพอดีถ้าเป็นการปลอมนะคะฉะนั้นก็คือถ้าเป็นเรื่องของเรา เราสามารถการันตีได้ว่าเราโดนปลอมช่องไปแล้วก็ไปเขียนกวงซ่งตริงในช่องอื่นๆอ่ะอย่างนี้แล้วกันโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นคือตัวเราว่าแสดงให้เห็นว่ามีการปลอมจริงแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นน้องแต้วออกมาไม่ว่าจะเป็นสอดออกมาไม่ว่าจะเป็นตาแฟมิลี่ที่ส่วนมากก็จะไปลงที่ตานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยไม่ได้ออกมาเพื่อยืนยันว่าตาโดนปลอมหรือตาตัวจริงหรืออะไรอย่างไรแต่มาดามหน่อยจะให้ข้อข้อแนะนำอย่างนี้แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะคือการการอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีทุกอย่างนะพี่น้องฉะนั้นก็คือกับการที่เราถ้าจะไปสนใจถ้าสมมติว่าเป็นจริงเราก็ไม่ต้องไปสนใจแต่ถ้าเราเป็นปลอมมันก็เข้าตากรรมการของพวกมันพอดีที่ยุแยงตะแคงรั่วให้เกิดปัญหากันไงคะในบางสิ่งบางอย่างพี่อยากมองอย่างนี้แล้วกันมาดามหน่อยอยากมองอ่ะหมอแม่อยากมองอย่างนี้แล้วกันก็คืออยากให้น้องๆเนี่ยก็คือ ก็ก็ไม่ไม่ต้องมาดราม่าว่าไอ้หามึงดีแค่ไหนก็ไม่ได้ดีหรอกค่ะพี่น้องแต่ถ้าพูดถึงว่าแตกคอกันในเรื่องที่มันทะเลาะกันแบบไม่เป็นเหตุเป็นผลไม่มีเหตุมีผลมาดามหน่อยก็ไม่อยากให้มีอย่างนั้นเพราะว่าสิ่งดีๆที่เราก่อนหน้านั้นก็เป็นฝ่ายพันธมิตรอย่างที่ว่าเป็นฝ่ายที่โอเค แสดงความแสดงการจุดยืนไปในทางเดียวกันว่าโอเคเป็นเรื่องราวของคดีสี่กออย่างที่เรารู้กันแต่คราวนี้ก็คือพอมาแตกคอกันเองมันไม่เกี่ยวกับคดีเลยบาทนี้มันมาทะเลาะกันเองมาแตกคอกันเองอันนั้นมามาดามหน่อยมองว่าพี่มองอย่างนี้หมอแม่มองอย่างนี้ก็แล้วกันบอกว่าอ่าคือในบางสิ่งบางอย่างทุกคนก็คือต้องฟังหูไว้หูไม่จำเป็นต้องไปจิกไปกัดว่าเฮ้ยต้องมาแสดงตนเฮ้ยต้องมาอ่านี่เฮ้ยเอ่อเฮ้ยต้องมารับผิดชอบเฮ้ยต้องมานี่คือคนอยู่ทั่วโลกเนี่ยเขาสามารถที่จะทำได้มันเสียเวลาเปล่าที่จะต้องไปเช็ค ไอ พี ไปเช็ค ไอ ดี ไปเช็คที่อยู่นู่นนี่นั่นไปเช็คอะไรยังไงไม่จำเป็นหรอกค่ะคือการที่เขาเขียนมาด่ากันเขียนมานู่นมานี่กันหรือมาใส่ร้ายเอาง่ายๆเดี๋ยวก็จะมาดราม่าบอกว่ากับแม่นั่นแล้วเขาบริใส่ลายมึงมึงก็บอกได้นั่นแหละก็บ่แม่นะกับพี่น้องค่ะอันนี้ก็คืออยากเล่าให้ฟังว่ากับการที่เราเอาเรื่องอื่นเราเอาสาระเรื่องอื่นเราพูดเรื่องอื่นอย่างเช่นตาเองตาก็พูดถึงในเรื่องของ จำเลยอ่ะเราก็ว่าไปเราก็ทำบางข้อมูลเราก็ไปนั่งฟังแล้วก็เห็นด้วยเห็นต่างก็ว่ากันไปสอดเองก็เป็นเรื่องของสอดเองว่านู่นนี่นั่นอะไรน้องแต้วเองก็ออกมาเป็นแบบนี้อันนั้นเราก็เข้าใจนะพี่น้องนะเราไม่ได้ไปยืนยันว่าเป็นปลอมเป็นจริงเป็นอะไรแต่พี่ว่ากับการที่เป็นแบบนี้ก็คือปล่อยให้มันผ่านไปเถอะเพราะว่าอะไรเพราะว่ากับการที่เราต้องไปนั่งเช็คมาด่ากันเองหรืออะไรอย่างไรทำคอนเทนต์ด่ากันเองเนี่ยไอ้พวกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ว่าได้มันก็จะเป็นการหัวเราะเข้าตากรรมการพอดีแล้วมันก็จะถ้าเป็นปลอมจริงมันก็จะเป็นการไปส่งเสริมว่าเห็นไหมล่ะกูปลอมแล้วได้ผลกูปลอมแล้วได้เรื่องมันทะเลาะกันมันกัดกันจริงๆอะไรอย่างไรนั่นคือสิ่งที่คนที่ถ้ามันคิดชั่วแล้วมันก็จะชนะไงครับพี่น้องค่ะฉันก็คือพี่เองมาดามหน่อยเองทางช่องเองยังยืนยันว่าเราเจอแบบนี้มาแล้วก็คือโดนปลอมชื่อเราไปด่าคนอื่นนั่นคือข้อที่หนึ่ง ซึ่งเราไม่มีแน่นอนตรงนั้น แต่เราก็เจอแล้วคือปลอมช่อง ข้อที่สองถ้าจะเป็นปลอมจริงหรือปลอมไม่จริงก็เถิดเราอยากจะให้ทุกท่านทุกท่านทุกคนน้องๆทุกคน ไม่ว่าจะเป็นช่องไหน ไม่ว่าเหตุการณ์นี้หรือเหตุการณ์อื่นก็ตามที่มีการโดนปลอมอะไรพวกนี้ ก็ให้ระวังแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องไปโฟกัสตรงนั้น ถ้าโฟกัสคนที่มันปลอมคนที่มันคิดชั่วอยู่ มันก็จะชนะเราฉะนั้นก็คือสิ่งที่ควรที่สุดก็คือปล่อยไป มันอยากเขียนก็เขียนมันอยากด่าก็ด่ามันอยากปลอมไม่เชื่อคดพ่อคดแม่มันอะไรยังไงก็ปล่อยให้มันปลอมไปนะ พี่ว่าอย่างนั้นนะคะ ถ้าจะด่าอย่างเช่นลุงพลป้าแตนเข้ามาแล้วก็มาตอนที่เราไลฟ์สดเนี่ยเข้ามาแล้วก็ช่องนี้รูปภาพนี้เลยเป๊ะเลยก็มาเขียนด่าเอออีเมียฝรั่งอีหากินอีไอหลอกอีล่ออีกระรงกะลีอีเออ ก็ฝรั่งจะด้งจะแดกอะไรยังไงก็ให้มันพูดไป แต่แต่ถ้าจะตอบก็คือตอบตอบคำว่าโอเคใช้ช่องนี้มาเขียนมาก็ด่าช่องนี้ก็แล้วกัน จะไปถึงหูหรือไม่ถึงหูอะไรก็ช่างก็ด่าช่องนี้จะเป็นจริงเป็นปลอมกูก็ด่ามึงก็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 น่าจะโอเค หรือไม่ก็แสดงตนว่าฉันไม่ใช่คน ฉันไม่ใช่เป็นแบบนี้ ฉันไม่ได้เป็นแบบนี้ อันนั้นก็ว่าไป เพราะว่าคิดว่าพี่น้องประชาชน เอฟ ซี อยู่ทั่วโลกเนี่ยที่เขาติดตามไม่ว่าติดตามในเรื่องของเราที่พูดเรื่องอะไรก็ตาม เขาย่อมใช้วิจารณญาณในการรับชม เขาก็คงไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะฉะนั้นก็คือพี่มองว่ากับการปลอมนี่มันมีอยู่แล้ว เป็นจริงไหมก็ไม่ได้ยืนยัน ปลอมไหมก็ไม่ได้ยืนยัน ฉะนั้นก็คือเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันมีอยู่ทั่วโลก ฉะนั้นก็คืออยากให้น้องใจเย็นนิดนึงทุกคนใจเย็นนิดนึงทำคอนเทนต์ก็ทำคอนเทนต์ตามสไตล์ใครสไตล์มันไป แต่ถ้าจะไปนั่งเช็คนั่งบอกว่าไอ้คนนั้นปลอมไอ้คนนี้ไม่ปลอมไอ้คนนั้นกูไม่ใช่ อันนี้กูเป็นตัวจริงอะไรอย่างไร มันมันเสียเวลาเปล่านะคะ แม้กระทั่งมาดามหน่อยเอง ก็บอกว่าถ้าจะปลอมก็ปลอมไปก็ไปโน่นไปนี่ แต่ก็ประกาศขึ้นบ่อยๆอยู่เหมือนกัน บอกว่ามีคนปลอมเป็นฮักนัสสวีเดนเอารูปเอาภาพอะไรทุกอย่างนี่ แล้วก็ไปเขียนด่าคนอื่นนู่นนี่นั่น ถ้าเราประกาศในช่องเราแบบนี้คนที่เป็น เอฟ ซี เราเขาย่อมเข้าใจ แล้วก็ถ้าเขาเห็นอะไรเขาก็คงจะส่งข่าวมาหาเราแต่คนคนที่โดนปลอมแล้วก็ไปดูไปด่าก็คงจะใช้วิจารณญาณในการรับชมอยู่แล้วว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้วมันห้ามไม่ได้หรอกค่ะพี่น้องคะวันนี้ห้ามพรุ่งนี้มันก็ขึ้นมาใหม่อะไรอย่างไรเสียเวลาเปล่าที่ต้องไปนั่งชงนั่งเช็ค หรือไม่ก็มีการฟ้องร้องกันเป็นเรื่องเป็นราวเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลามันไม่ควรเลย มันไม่เหมาะมันไม่มันไม่สมเหตุสมผลไม่เป็นเหตุอย่างนั้นหรอกพี่น้องคะอันนี้ก็คือถือว่าเล่าความในใจให้น้องๆ หรือไม่ก็เตือนตัวเราเองด้วยนี่แหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเราก็โดนเหมือนกัน แม้ก็เจอนั่นแหละค่ะ ขอบคุณนะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์อันนี้ก็คือเป็นการอธิบายความในใจก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกฝ่าย ไม่ต้องมานั่งชงนั่งเช็คว่าเออตกลงมึงเป็นฝ่ายไผ่บ่ตองเด้อพี่น้องเด้อฉะนั้นก็คือในการที่เห็นอะไรแล้วเราก็เป็นว่าแสดงความคิดเห็นออกความคิดเห็นแชร์ความคิดเห็นแล้วกัน ขอบคุณทุกเสียงทุกสายจริง ๆ สวัสดีค่ะ